มาค่ะ วันนี้เรากินตำถั่วกับ กุ้งของเรานะคะ
กุ้งไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันดำ
<laughs>
เพราะเราเป็นคน จะบอกว่าอาเกียไม่กินก็เพราะว่า เราเป็นคนทำ สรุปว่าสุกไม่สุกนี่
สุกค่ะ อร่อยด้วย กุ้งตัวใหญ่มาก แพงซะด้วย ใกล้จะปีใหม่ละ
15 บาทนะคะ ตกตัวละ15 บาท
ต้องกินให้คุ้ม เดี๋ยวเราแกะให้ท่านผู้ชมดู
นี่ ท่านผู้ชมบอกว่าอีกคนหนึ่งหายหน้าไปไหน นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ มันเข้ากล้องไม่ได้
<laughs> พื้นที่มันน้อย ใช้สอยให้ประหยัด
ไม่กินหัวได้ไหม
หัวกุ้งก็ยกให้แก้วนะคะ
อร่อยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ
กดแชร์ให้ด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคน มันจะเข้ากันอยู่บ่อย อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะ ปั่นวิวให้ด้วย
<laughs> ปั่นวิวให้ด้วย
ลองชิมน้ำจิ้มอันนี้ดู มันใช่น้ำจิ้มมันไหมวะ ไม่ใช่ละ
เขาเรียกว่ากุ้งลายเสือหรือเปล่ากุ้งตัวใหญ่
น่าจะใช่
ตอนนี้ก กำลังยากกับการแกะกุ้งนะคะ เปลือกกุ้งแข็งมาก อีสิงโต
นี่ค่ะสิงโต อุตส่าห์เราไปอาทิตย์หนึ่งเรายังจำหมาตัวเองไม่ได้เลย
<laughs> กลับมาจากเที่ยวอุบล
คนอยู่น่าจะรวย นึกว่าเราไปญี่ปุ่นมา
<laughs> ใส่เสื้อกันหนาวมาสักสีสันเลย
คนอื่น 2-3 ชั้นหมด ไอเราก็ไม่หนาวนะ เราธรรมดา โอ้ แกะทันใจ
ไปแล้วเนาะ
บาย
บ๊ายบายหน่อย
บาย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  สิงโตบายบายหน่อย